ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่ครับด้านหลังเจ้าฮาร์ทเช่นเคยครับผมั
สวัสดีคร บ
พบกับพวกเราสองคนกับการต่อนกสายป่าภูเขาสูงจังหวัดเมืองกาญนะครับผม
วันนี้ผมบอกเลยครับเราจะไม่ได้มาล่านกเขาครับมาล่าเหยี่ยวเฉพาะครับ มาถึงหกโมงเช้าเหยี่ยวร่อนเลยครับ
เจอเหยี่ยวสองตัวครับเดินบินเล่น นี่ครับหมายบริเวณเมื่อวานนะครับผมเดี๋ยวให้ดูหมายครับผม นี่ครับ มีนกป่านะครับขันอยู่นนบนกิ่งยอดไม้ตายครับเมื่อวานมาก็เจอ แล้วก็นี่ครับบริเวณนี้ซึ่งเจ้าก้าว เจ้าฮาร์ดได้แต้มไปเมื่อวานนะครับผม
มา มาตามครูอ่างครับ
อ่า
วันนี้หาย
ของดีครับแต่ระแวงพะเนียดครับนกเลยได้ตัวเมียไปเมื่อวานนี่ครับ แล้วก็นกด้านนู้นเมื่อวานเนี่ยก็หึมมากแต่ป่าทึบครับผม
วันนี้สายดำจะลุยครับมีมีดมีจอบครบครับวันนี้
โอ้ ยากครับยาก แล้วก็ด้านนี้ครับมีนกป่าคารมดีด้วยแต่หายครับผมวันนี้ก็เงียบเหมือนกันนี่ครับบรรยากาศ ยัง เมื่อคืนฝนตกแรงนะครับผมที่ห้องพัก ตกแรงมากเลย
ลมด้วยครับ ต้นไม้นี่หักเลยครับผม
หักหมดครับผมนี่ครับสภาพแต่
รถนี่แบบบอกเลย ใบบุงใบไม้เพียบครับผมเออ
ถ้าเดินเล่นนี่เดินไปต่อนี่ลำบากครับดินแฉะหมดแล้วครับผม
เหมาะกับสายลุยครับสายดำชอบสายดำบอก วันนี้จะไม่ใส่รองเท้าครับลุยครับ
อ่าซึ่ง
ลุยครับ
วันนี้เป็นวันที่สามแล้วครับผมกับทริปห้าวันสี่คืนที่ทองผาภูมิ บนดินแดน นกต่อนกขึ้นเร็วนะครับผมแต่ไม่บอกนะครับว่าที่ไหนเดี๋ยวจะตามกันมา
อ่าเดี๋ยวรวมสกอร์นะครับผมเราไปสองวันนะครับผมได้มาสามแต้มพี่ดำได้หนึ่งแต้มนะครับตอนนี้สกอร์รวมเราสี่แต้มแล้วครับ แต่อย่างน้อยครับ ก็ไม่ประวัติศาสตร์ครับห้าวันแห้วรวดครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เอาเจ้าสองเล่นด้านนี้นะครับผม ไม่เต็มร้อยครับผมนี่ด้านนี้ด้วยรู้เลยอาการหนักมากเมื่อวาน ก็ได้ ได้พักตอนช่วงเที่ยงเอาขึ้นก็รู้เลยยังไม่เต็มร้อยครับเจอนกเหนียว
เฮ้ยในรถผมมียาพาราให้กินได้ไหม
เดี๋ยววันนี้จะเอาเจ้าเก้าเล่นแทนนะครับผมนี่ช่วงเช้าเอาเจ้าเก้าของเจ้าฮาร์ดเล่นแทนนะครับผมเดี๋ยวยังไงมาร่วมลุ้นกันครับผมจะมีแต้มบริเวณหมายนี้กับวันที่สามได้หรือเปล่านะครับผมติดตามกันครับผม นี่นะครับผม นกป่าตัวที่ได้แต้มนะครับนี่ มาเมื่อวานเกาะแต่กิ่งไม้ตายครับดูมากครับตัวนี้ ขันนี่มีเด่นอยู่ตัวเดียวเลยครับแทบจะไม่มีตัวอื่นในนี่เลยขันอยู่เรื่อยๆขันอยู่เรื่อยๆครับผม นี่เช้าๆเมื่อเมื่อคืนฝนตกนะครับผม ลงทุนนะครับเดินไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปหนูอยู่บนยอดนู้นครับผม โอ้ดีที่ได้แต้มมา หายเหนื่อยอยู่ครับนี่ครับ สายๆแล้วนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บแล้วก็เปลี่ยนไม้ครับผมนก ไม่เหมือนเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานนี่นกบินเล่นแล้วก็คูอยู่ มีหลายตัวครับ ไม่เหมือนเมื่อวานวันนี้ แปลกแปลกครับผม ดีที่ยังมีแต้ม เก็บมาได้ครับนี่ครับ
นี่ครับผม ก็พิชิตมาแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัว คารมเมื่อวานนะครับผมที่มาแล้วไม่ได้นะครับ เหมือนจะเป็นนกรู้นะครับ แต่ว่าผมใส่ต้นไม้ ที่เป็นต้นแห้งๆเพื่อที่จะทำคลิปออกมาดีนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้นกระแวงนะครับ เพราะว่า แซมพะเนียดหนาไปด้วยครับผม แต่ตัวนี้มีดีเยอะครับ มีดีเยอะดูครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับเสี้ยนสอครับผม สองฝั่ง แล้วก็เสี้ยนสอข้างล่างด้วยนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เสี้ยนสอตรงคามตูดด้วย นี่ครับดูลายครับผม และที่สำคัญครับ นี่ ขนขาวใต้ปีกนะครับ ยังไม่เคยเจอเห็นนะครับ ส่วนมากจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ถอนทิ้งถอนทิ้ง
อ้าวเขามีดีครับอย่าถอนไม่ได้ครับ
ถอนทิ้งถอนทิ้ง
ส่วนมากจะอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่ดำ หมกซับ
ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเคยเห็นแต่ตรงนี้ครับหมกซับเนี่ยใต้ปีกแถวเนี้ยแต่ใต้ไหล
อ่าใช่ครับ แต่ใต้ตรงนี้ไม่เคยเจอครับ
เออ
นี่ครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างครับ ดูแข้งครับ นี่ครับลายแข้งทางนี้หายากครับ แต่เป็นแค่ทางเดียวครับ แต่อีกฝั่งทางนี้เป็นธรรมดาครับผม นี่ครับ อ่าเมื่อกี้ขนหางร่วงนะครับเดี๋ยวจับให้ดูด้วย นี่ครับ ขนดำครับ นี่ครับ มีดีหลายอย่างครับนกตัวนี้ งะ สมกับเมื่อวานนะครับ ยากมากนะครับผมไม่ได้ครับเมื่อวานก็เลยเปลี่ยนต้นยัดต้นทึบๆนะครับผม มาเข้ามาคูใช้เวลาไม่นานครับไม่ระแวงพะเนียดครับเป๊ะเลยครับผม นี่ครับคารมดี เสียงเล็ก อ่า
เสียงคมครับเสียงคม
เสียงเขาโอ้โอ้ดูท่าเขาจะคูหรือเปล่าเอ๊ะมองเหี่ยวหรือเปล่า <laughs> นี่ครับเจ้ามหาดำจัดแต้มแรกของทริปวันที่สามนะครับผมของดีอีกแล้วครับวันนี้นึกว่า ให้เจ้าก้าวพี่ดำไปใช้แล้วโอ้โหได้สองไม้สองตัวนึกว่าเราจะตีไข่ไม่แตกเราก็ทำสำเร็จครับผม
อัด อ่านี่ช่วงเก้าโมงเก้าโมงเลยครับผม
อ่า เดี๋ยวไปรอลุ้นหมายต่อไปครับผม
อ่านี่ครับเจ้าก้าวต้นโน้นนะครับหนึ่งแต้ม ใช้เวลาไม่นานครับผมแป๊บเดียวส่วนเจ้าฮาร์ดนี่ก็ถือว่าไม่นานเหมือนกันครับผมนี่ครับ ด้านนี้เลยมันหมายนี้บริเวณนี้มันมานกันคนละแต้มครับผม แต่เนี่ยครับป่ายางแล้วก็มีภูเขาเนี่ย มีนกอยู่หลายตัวนะครับซึ่งมาเมื่อวานนี่อยู่ข้างบนนะครับบนยอดเลยครับผม ไม้สี่ของไอ้เก้าช่วง บ่ายโมงครับผม นี่ครับ มีนกป่าเข้าไอ้เก้าอยู่นะครับผมสองตัว กิ่งด้านซ้ายแล้วก็กิ่งด้านบนครับผมนั่งอาบแดดไซขนอยู่เลย แม่เสียดายไอ้ตัวด้านด้านซ้ายนะครับผม ตัวด้านซ้ายบินเข้ามาแล้วเกาะข้างพะเนียดครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ อ่ะบินออกแล้วครับ อ่ะบินออก สองตัวแล้ว แม่ มาพอได้เสียวครับ ซึ่งตอนที่ใส่นะครับ มีนกป่า ก่ออยู่ด้านหลังต้นนู้นครับผมขันอยู่เร็วจะก้าวใส่ แล้วมันก็มาเกาะนี่ครับต้นใหญ่ด้านข้างเนี่ย แล้วขันโตกัน แล้วก็ไอตัวที่เข้าแล้วดีดนะครับผม มาจากเขาด้านนู้นครับมาเกาะต้นไม้ต้นเนี้ย นี่ครับ แล้วก็บินไปหาไอ้สองข้างๆพะเนียด พอเห็นพะเนียดแล้ว ดีดออกครับผม แม่ จากการสังเกต นกป่าภูเขา ที่นี่นะครับผม ถ้าใส่ต้นโล่งๆเนี่ย ส่วนมากเวลาเข้านกป่าเข้ามาเนี่ย จะดีดออก นี่ครับ ต้นโล่งๆ มันน่าจะสังเกตและตกใจระแวงครับผมเพราะนกต่อเนี่ย มันอยู่ในพุ่มไม้เขียวๆสังเกตมาหลายไม้นะครับกับเจ้าฮัท เวลาใส่ต้องยัดใส่ต้นไม้มีพุ่มเขียวๆครับ ถ้าใส่แบบนี้เวลาเจอพะเนียดดีดทุก แทบทุกตัวเลย แต่ทำเล แถวนี้นะครับตรงนี้ครับ โดนบังคับครับใส่ไม่ได้ เลยต้องใส่ต้นนี้ แล้วก็ เมื่อวานนะครับใส่ตีนเขาทางด้านนู้นอ่ะเอาเจ้าสองใส่ช่วงบ่ายๆครับ เจอของเหนียวแล้วก็ใส่กิ่งโล่ง ก็ระแวงเหมือนกันเลยไม่ได้กินครับผม เลยเดินเดินจากข้างล่างครับผม ขึ้นมากะจะมาตามนี่ก็เลยเห็นนกป่ามันขันอยู่แถวนี้ก็เลย ใส่ตรงนี้ก่อนครับผม แม่เกือบจะมีแต้มแล้วครับ เจอนกป่าระแวงซะก่อน ช่วงบ่ายสอง แดดร้อนๆนะครับนี่ครับ แดดร้อนมากครับแล้วจะมีนก ขันอยู่กระจายรายรอบอยู่ได้ยินเสียงอยู่ครับเนี่ย แล้ว อีกอย่างหนึ่งครับผม เหมือนมีนกคูอ่างอยู่แต่ไม่รู้เสียงไอ้ก้าวหรือเปล่านะครับแต่ตอนที่ได้ยินเสียงเป็นคูอ่างเนี่ยเสียง ออกไม่น่าจะใช่ก้าวครับเดี๋ยวไปฟังในคลิปอีกทีครับผมใช่นกป่าหรือเปล่าที่มีคูอ่าง นี่ครับ เดี๋ยวลงก่อนครับผม ครับผมแล้วก็มาถึงช่วงเย็นแล้วครับผม ต้องหนีฝนจากหมายเมื่อกี้นะครับผมฝนกำลังจะตก นี่ครับ สภาพ ให้นกต่อนก พวกนี้ได้พักผ่อนครับผมนี่ครับมืดมาแล้วครับ
เมื่อวานนี้ ไม่ได้ปิดครับไฟดับพายุเข้าโอ้
<laughs> ร้อนครับร้อน
ต้นไม้นี่หักไปหมดเลยครับ
โอ้ อ่าใช่ครับผมนี่เราก็ทำความสะอาดแล้วครับผมนี่วันนี้ มันหมานสี่แต้มครับ
สุดยอด
ใช้พลังงานเจ้าเก้าครับผมบอกเลยครับผมสี่
มีแต่ตัวเด็ดๆ
เด็ดเด็ดสี่ตัวนี้ถือว่าเด็ดครับผมเป็นนกคารมแล้วก็เสียงดีเลยล่ะส่วนเจ้าฮาร์ดได้หนึ่งแต้ม
เสียงดี ก็ถือว่าเด็ดครับผม
ถือว่าเด็ดครับผม
มีปีกใต้ปีกขาว
อ่า
น่าจะเรียกหมกซับหรืออะไรไม่รู้เพราะส่วนมากเขาจะอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็มีเสี้ยนสอ
อ่าใช่
ขาลม
อ่าเสียงเสียงดีครับเสียงดียอมรับเลย
จัดเสียงดี แข้งดี นี่ครับที่สำคัญนี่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 ดูเพิ่งหลุดดำปื๊ด
อ่า
นี่ครับผม
นี่ครับมันหมานกันครับผมวันที่สามนะครับผมเดี๋ยวให้เจ้าฮาร์ดใส่ห่วงขาให้ครับนี่ครับ
ใช้แรงงานอีกแล้ว
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับผมเอาเลยครับจัดการเลย
ไม่คิดจะใส่เองให้ผมถือกล้องนะครับ
<laughs> เดี๋ยวถือให้เอาหล่นแล้ว
โอ๊ย ล่วงแล้วครับล่วงแล้ว ใช้แรงงาน อ่ะ เอามาทางนี้เลยครับผม ใครสนใจห่วงขานะครับนี่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับหนึ่งถุงชุดถุง ชุดหนึ่งนะครับผมจะมีหนึ่งร้อยห่วงนะครับมีดูสิบสีนะครับแต่ละสีก็จะมีเลข number เหมือนตัวนี้นะครับที่กำลังจะใส่ให้ดู นะครับ
เดี๋ยวใส่ ย้อนหลังกันครับ
อ่า
อ่าแต้มเมื่อกี้ก่อนเคมันถ่ายเส้นยาวครับผม
นี่
เราต้องเอาตัวชัวร์ๆไปก่อน
ตัวเองรู้ไม่มาใส่ครับผมชอบใช้แรงงาน
<laughs> โอเคมันถ่ายเส้นยาวครับอ่าแต้มเมื่อกี้ครับ
หาก่อนครับมีสั้น
อ่าเคมันถ่ายเส้นยาวครับ
อ่าไหนยาว เป็นยาว
ภูอ่างคาลมครับผม
อืมสุดว่ะ
ขับรถหาตามลงมาจากเขาจนได้ครับผมถือว่า
ย้ำย้ำนะครับพี่ดำขอซื้อผมไม่ขายนะครับ <laughs> อ่ะถือไว้ก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวพอไปตัดออกนะครับตัวนี้เป็นแต้มไหนครับ
แต้มสุดท้ายครับยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับผม
ศูนย์ ศูนย์สองห้าครับผม นี่ครับเพื่อความชัดเจนครับ พวกเราต่อเสร็จก็จะใส่ห่วงขา มีวันเดียวแล้วครับที่เมื่อวานไม่ได้ใส่ฝนตก ไฟดับนี่ครับ
นี่ครับผมอ่า
ปล่อยไหม ปล่อยไหม
เฮ้ยของดีอย่าปล่อยดิเอา
เฮ้ยมีบัวแต้มนิดนึงด้วยครับนี่ครับนี่ครับของดี
บอกเลยนกวันนี้ครับได้เลือดทุกตัว
มี มีแต่เด็ดๆครับวันนี้
ได้เลือดทุกตัว
ได้เลือดอ๋อไอเราก็นึกว่าดี
นี่ ขนปีกร่วง โอ้โห
โอ้โห
อ่าโอเคเป็นไทยเส้นสั้นครับ
เดี๋ยวไทยเทนสั้น อ่าตัวไหนสั้น ตัวนี้ โอเค
อ่า
อ่าจับครับจับจับจับ มา อันนี้เป็นแต้มไหนครับ
แอม
ดูสภาพครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสามแยมที่ยี่สิบสี่ครับ
ดูสภาพ ดูสภาพครับ
อ่าแต่ละตัวครับบอกเลย ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่อ่ายี่สิบสี่ครับ ฝนกำลังมาเลยครับ
รีบทำเวลาครับ
รีบทำครับ อ่ะเรียบร้อยครับนี่ครับ ชัดเจน
นี่ครับ
นี่ครับ ก็จะเป็นสลับ แบบนี้ครับผม
นี่
เป็นสลักอย่างนี้ครับนี่ครับ เรียบร้อย
บอกเลยตัวนี้เสียงดีมีคารมเข้าไปในหุบเขาลึกครับผม ไม่เสียเที่ยวที่ขับรถ
โอ
เข้าไปใน้ป่า
ย กว่าจะต่อได้แต่ละตัวผมย้ำเลยนะครับ สุดครับสุด
อันภูเขาจริงๆครับยอมรับเลยเข้าไปในดงป่าภูเขาลึกเลยแหละ
เออ สงสารรถครับ ชันด้วย
ตัวไหนเลือดออกเยอะๆตัวนั้นคือแต้มแรกครับ
อ่าเนาะอันนี้ไม่ใช่แต้มแรกครับเพราะตัวแต้มแรกนี่เป็นปีก
อ่า ปีกแตกเลือดออกหมดครับ
อ่าเลื่อนรถครับ
อันนี้ถ้าใสนี่คือแต้มที่ยี่สิบสาม
อันนี้ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามครับ
อ่า เอ ไม่ต้องถามซื้อนะครับตัวไหนดีๆนะครับ บอกเลยครับ ไม่เกินปีเดี๋ยวตายครับ
ไม่ขายแต่ตายครับนี่ครับผมเดี๋ยวดูของขานะครับนี่ครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อ่า
ศูนย์สองสามชัดเจนครับ
ชัดเจนครับผมอ่าตัวสุดท้ายครับผม
สุดท้าย
เดี๋ยวแบตจะหมดก่อน
นี่ครับ ตัวสุดท้ายคือตัวแรกครับ
ตัวแรกตัวนี้
ตัวนี้มีคารมตอนแรกผมก็จะไปต่อแล้วครับวันแรกนี่ครับดูสภาพ
ตัวนี้ อ่า ดูสภาพนะครับยับเยินครับผม
เห็น
บอกเลยตัวนี้เหนื่อยครับขึ้นปีนขึ้นไปบนเขา
เห็นพี่ดำไม่ค่อยได้ครับก็เลยปล่อยให้พี่ดำครับวันนี้
อ่า ถ้าไม่ได้แต้มเนี่ยมีเครื่องครับผม เพราะมันขึ้นไปบนเขานี่มันเหนื่อยครับ
โอ้ แข้งเป็นเหลี่ยมเลี้ยงเลยครับถ้าไก่ชนนี่ตีเจ็บนะครับ <laughs> นี่ครับศูนย์สอง สองครับนี่ครับศูนย์สองสอง
อ่า อ่านี่ครับชัดเจนครับผม
เรียบร้อย
เอาเจ้าก้าวของเจ้าฮาร์ดเล่นนะครับผมห้าไม้สี่แต้ม มีแต่ตัวเด็ดๆครับผม
ขอฟ้องครับ นกก็ยืมนกผม ปอกขาก็ให้ผมใส่
<laughs>
กล้องโกโปรที่ถ่ายก็เป็นของผม
เออใช่ มีแต่ยืมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าสองเนี่ยเริ่มขันอยู่ใต้หลังรถไล่ได้ยินเสียงแล้วก็ขันครูนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเอาเจ้าสองเล่นครับผมเพราะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมคุยพี่ดำแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเอาเล่นเจ้าก้าวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าสองไม่เล่นนะครับเดี๋ยวผมให้ยืมเจ้ามหาดำ
อ่าครับผม อ่า ครับ
นะครับเพราะว่าไอเนี้ยผมแจ้งก่อนว่าหนึ่งคือเจ้าก้าวผมมาผมไม่ได้เล่นนะครับผมจะเล่นคือเจ้ามหาดำเป็นหลักเพราะว่าเจ้าก้าวมันมันคือเขาเขาเจนแล้วผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่น
ทิป
ก็เลยไม่ค่อยมีคลิปเจ้าก้าวครับแต่พรุ่งนี้ผมจะเล่นเจ้าก้าวเต็มไม้ไปแล้วครับคือทั้งวันเลย
อืม ครับ
นะครับอ่านั่นแหละครับผม
อ่าฮะซึ่ง
สำหรับอาจารย์ที่แจ้งที่ อ่าแจ้งเข้ามานิดนึงนะครับ ว่าทำไมผมไม่ค่อยเล่นเจ้าก้าวนะครับ <laughs> นี่แหละครับ คือเหตุผลเพราะผมอยากจะให้เจ้ามาหาดำเขามีประสบการณ์ก่อนเท่านั้นเองครับ
อ่า ให้ชินกับป่าภูเขาสูงครับผม ซึ่งเจ้าสองเนี่ยอาการเริ่มดีแล้วครับผม
อ่าครับ
อ่า ถ้าเต็มร้อยเดี๋ยวเล่นต่อครับผม นี่ครับมันมา
ฝากฝากถามสอประเสริฐหน่อย มีคนถามเข้ามาเยอะจัง
อ๋อ ไม่ได้เอาใส่เลยครับ ถือมาเป็นงั้นแหละ แต่ไม่ได้ใส่เลย
ต้องกระซิบถามครับ ถามผ่านช่องผมด้วยครับ
นี่ครับ วันนี้บอกเลยมันมันได้นกเลี้ยง คุ้มแน่นอนครับทริปนี้ครับผม
คุ้ม เขาคุ้มกว่าผมครับ เขาได้สี่แต้มวันนี้นี่เจ้าก้าวจัดให้นี่เด็ดเด็ดครับ
อ่า สิ อ่า
คุ้มกว่าผมอะเอาง่ายๆครับ ตอนนี้ ผมก็คือมีในสายตาตอนนี้ก็คือสองตัว ยังไม่คุ้มเท่ากับสี่ตัวของเขา
อ่า
อ่า ผมต้องหาอีกสองตัวเด็ดๆอ่าครับผม
เพราะว่า หมายแต่ละหมายที่ไปเล่นนี่คือ คือได้ยินเสียงแล้วมันดีนะครับผม ก็ตามจิ้มตามต่อ แล้วก็เก็บมาจะได้ครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่ยืมผมไม่พอ กงเฉลย ยังเอาเฉลยมาใส่กับผมอีกครับ
ตอนตอนนี้เริ่มคิด เริ่มคิดนะครับโกงเฉลยใส่ หากงเฉลยใส่
ต่อไปนะครับ
โอ้
อีกหน่อยจะเห็นสายดำใส่เสื้อฮาร์ดนกเขาใหญ่
เฮ้ยอ่า
แซวๆกันเล่นนะครับผมแซวๆสนุกสนุกนะครับ
เออครับผมเพราะว่าไอ ไอสองมันไม่เต็มร้อยมาจากสามสองสามอาทิตย์ที่แล้วแล้วครับผม อาการมันออกครับ ตั้งแต่รอบเล่นรอบที่แล้ว รอบที่แล้วแล้วก็รู้เลยว่ามันขนปีกมันร่วงครับผมเพิ่งจะงอกได้ ก็รู้เลยว่าไม่เต็มที่ขันบ้างไม่ขันบ้างครับผม มันผิดปกติครับผม นี่ครับ ก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะครับผม กับวันทริปห้าวันสี่คืนวันที่สามครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซ้ำหมายรอบตอนเย็นนะครับผม มีของดีบริเวณนั้น
โอ้หมายหมายนี่ของดีของดี
มีคูอ่างครับ ถิ่นคูอ่างเลยแหละ
เอาไว้ง่ายคือสามไม้
อืม
นกเข้าสามตัว
อืม
มีคูอ่างสามตัว
นี่แค่ช่วงเย็นนะครับผม ช่วงเช้าน่าจะกระหึ่มกว่านี้ครับผม
นี่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงไปลุ้นร่วมลุ้นด้วยกันต่อวันพรุ่งนี้นะครับผม ส่วนคลิปนี้พี่นี้ผมก็เจ้าฮาร์ทต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ